นี่คือสถานที่จัดประชุม ผู้ปกครองนักเรียนวันนี้นะคะ วันนี้นัดผู้ปกครองมารับเงินเรียนฟรี สิบสอง ปี รับอุปกรณ์การเรียนแล้วก็ชี้แจงแนวนโยบาย ต่างๆในการ เรียนปีนี้นะคะ อันนี้ก็รักษาระยะห่างค่ะ โต๊ะข้างหน้านี้ก็มีไว้ให้อสมจะมาคัดกรองนะคะ เดี๋ยวทีมอสมจะมาคัดกรอง ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่จอย นี่ท่านประธานอสมนะคะ เข้มแข็งมากค่ะ มาถึงโรงเรียนแต่เช้าเลย เพื่อที่จะมาคัดกรองผู้ปกครองนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ เดี๋ยวทีมงานก็จะตามมาค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ อ่า คุณครูราตรี คุณครูบี และผู้ปกครองก็ทยอยมาค่ะ ทยอยมากันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่อสม แนะนำตัวหน่อยค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางเครือวันแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้บริการมาแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
รัตนาแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สามสิบหกจุดสาม
โอ้ ขอบคุณค่ะ
จ้า
ผอ.ประเดิมคนแรกนะคะ
จ้า
ผ่านไหมคะ
สำเร็จก็ดีมาเอาทางไหน ทางนี้เหรอจ้า สามสิบหกจุดห้า ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูตาลนะคะ มาอีกแล้วค่ะ อสม ค่ะ
มาแลกขาข้าวกับยันรถ
อันนี้แม่น้องแพรว แม่น้องเนย มาแล้วสวัสดีค่ะ
สามสิบห้า
สวัสดีค่ะ น้องแนนนี่แม่ใคร
แล้วก็แจ้งบอกชื่อหน่อยค่ะ
เด็กหญิงวิจัยเมืองโคตร
วิจัยเหรอ
เอ
วิจัยหรือสมใจ
อ
วิวิข่าวมอแหวน
วิจัย นี่ชัดใกล้ๆ เมืองโครดเมืองนั่น
อ่า
สามสิบหกจุดเท่าไหร่นี่
คุณครูวีรวรรณมาถึงแล้วนะคะ อ่า ก็มีการวัดอุณหภูมิคัดกรองนะคะ อืม นี่ทีมงานอสมที่เข้มแข็งนะคะ ท่านประธานอสมรอบคอบดีมากนะคะ ตามมาเจอจนมาเห็นลูกยุงอยู่ในกระถางดอกไม้ โอ้ แน่นอนจริงๆเลยค่ะ
ทดสอบทดสอบ
ฝ่ายปกครองกำลังเดินมาคุณยาย โอ้ก็ใส่กระโปรงอลังเถอะได้ดีนะ โอ้
ค่ะนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นก็เริ่มจากผู้ปกครองก่อนเลยนะคะที่นัดประชุมกันประชุมกี่โมงคะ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 ดีมากเลยค่ะมาตรงเวลานะคะเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะเดี๋ยวท่านผอ.ก็จะชมเชยท่านในเรื่องของการตรงต่อเวลานะคะผู้ปกครองยุคใหม่นี่ต้องเป็นอย่างนี้ New Normal คืออันดับแรกคือต้องตรงต่อเวลานะคะเพราะว่าเรา ร้อยกว่าคนนี่มันมีธุระโน่นนี่นั่นนะคะเราก็ล็อกเวลาอีเวนต์วันนี้คือประชุมเขาก็ต้องล็อกอีเวนต์หลังจากประชุมเสร็จ ก็อีเวนต์หาอึง ทำยังไงนะคะให้การเรียนการสอนของลูกหลานเรานี่มันลื่นไหลนะคะโอ้ยใจสิขาดหายใจกันเด้อค่ะ <laughs> โอ้ นะคะทีนี้ ผู้ปกครองยุคใหม่หนึ่งตรงต่อเวลาสองเวลาเชิญประชุมนี่มานะคะสาม มีโทรศัพท์มีไลน์มีอะไรน่ะเข้ากลุ่มนะคะไหนใครเข้ากลุ่มผู้ปกครองแล้วยกมือค่ะ ยกสูงๆหน่อยกว่า เยี่ยมมากค่ะเอามือลงนี่แหละ สงสัยตอนนี้ถามถามเผื่อเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนไม่กล้าถามก็ยิ่งสวงถามให้เขานั่นแหละเขาจะพูดเออก็ถามให้กันนะคะเพื่อความเข้าใจนะคะเราจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะ นะคะตอนนี้ก็รอพี่น้องเราบางคนก็ ไปหาอึง เออ บางคนก็ เพิ่งจะปรับตัวเนาะเก้าโมงพะนะเออ ดกก้าอีกเยี่ยมมากเลยมันเป็น เออวิถีชีวิตของเรานะคะอย่าไปทิ้งนะคะ ชี้แจงรายละเอียดแนวทางนะคะการจัดการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณปูทวีทรัพย์พิธีกรคนสวยนะคะ แล้วก็เช้าที่สดใสวันนี้ก็ขอสวัสดีผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนศรีที่รักทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านให้เกียรติกับทางโรงเรียน เสียสละเวลามาประชุม แล้วก็มาตรงเวลาด้วยจะให้ผู้ปกครองได้มารับทราบแนวทางของทางโรงเรียนว่าผอ.เอ็มอ.
แล้วก็คณะครูโรงเรียนบ้านโนนศรีมีแนวทางมีทิศทางยังไงที่จะให้ความรู้กับบุตรหลานของเรานะคะ เพื่อให้ผู้ปกครองเราได้เกิดความมั่นใจ ได้เกิดความสบายใจ ในการที่จะส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนบ้านโนนศรีว่าโรงเรียนบ้านโนนศรีก็เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ แล้วก็คุณครูทุกคนก็เอาใจใส่นักเรียนไม่แพ้โรงเรียนอื่นๆนะคะ ส่งมาเรียนบ้านโนนศรีแล้ว ผู้ปกครองก็จะได้ไม่เป็นห่วง เรามีห้องเรียนทั้งหมดแปดห้อง
เอาคนหล่อก่อน
มีแปดห้อง อ่า อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองรวมกันเพราะว่าน้อยเหลือเจ็ดห้อง แต่คุณครูเราพร้อมนะคะ ปีนี้ครูพร้อม อ้าวเรามาเริ่มต้นจากอนุบาลนะคะ อนุบาลเริ่มต้นจากคุณครูราตรีค่ะ คุณครูราตรีสุขเกษม อันนี้เป็นคุณนายชั้นสารวัตรนะคะ คุณนายชั้นสารวัตรแล้วนะ อ่า เป็นสารวัตรแล้วแฟนเพื่อน อันนี้ก็เพิ่ง บริจาค เห็นไหมห้องส้วมสีชมพูทางโน้นเห็นไหมแล้วก็ทางเดิน เด็กอนุบาลออกจากห้องเวลาฝนตกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้เปียกฝนแล้วนะ อ่าหลังคาส้วมก็เปลี่ยนใหม่ ทางเดินก็เปลี่ยนใหม่ แล้วผู้ช่วยอีก ผู้ช่วยอีกก็คือมาใหม่ สาวสวยเพิ่งจบมาใหม่ๆ คุณครูปวีนาหรือน้องตาล นี่นะคะ สาวสวยโสด ผู้ใดมีลูกชายเป็นครูบาอาจารย์เป็นทหารตำรวจเอามาจีบเด้อ อ่า นี่ มาช่วยครูราตรีเลย เพราะว่าเด็กอนุบาลเรารู้ว่าเด็กน้อยผู้ปกครองรัก ก็ต้องเอามาดูแลหลายๆคน อ้าว อนุบาลสามทีนี้อนุบาลสามคุณครูปูเป้ นี่คุณครูปูเป้จะดูแล มีกี่คนนะอนุบาลสามนี่ สิบคนอยู่กับครูเป้เพราะห้องติดกันก็สามคนนี่แหละช่วยกัน สองห้องสามคนนะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ ลูกตัวเองมั่นใจได้นะ ลูกหลานใครเข้าใหม่มั่นใจได้ เข้าใหม่เข้าเก่านะ ตอนนี้ปหนึ่ง ปหนึ่งนี่คุณครูทวีทรัพย์ค่ะ นี่คุณครูทวีทรัพย์ อันนี้ช่วงปิดเทอมก็เป็นไม้เป็นมือให้ผออันนี้พัฒนาห้องสมุด ห้องสมุดนี้ติดแอร์นะคะ โรงเรียนบ้านโนนศรีเย็นสบายครูทรัพย์มาบริจาคนะปสองคุณครูวีรวรรณจันภูมิอันนี้ครูเก่าครูแก่โรงเรียนเราจะเกษียณปีหน้า
<laughs> มีเก่าแก่อีก
อ่าครูเก่าแต่ว่าคนไม่แก่นะคะ
เออครูเก่า
ยังสาวยังสวยอยู่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกษียณปีหน้าเนาะอันนี้กำลังถูกหวยได้สองแสนห้าเมื่อวานนี้เนี่ย อันนี้ก็ เร็วๆนี้ก็จะบริจาคนี่แหละเนี่ยนั่งดีๆได้พวกแกบอกอีหงายเงือบแด้อย่าโยกเด้อฮะ อ่าครูวัน ว่าจะเออว่าจะเออเร็วๆนี้นะคะ อ่าปสองปสามค่ะปสามคุณครูนักรินทร์นะอันนี้เจ้าพ่อปสามสอนปสามมาแบบเชี่ยวชาญคุณครูนักรินทร์อันนี้เกษียณแล้วแต่ว่าพิเศษ เพราะว่าเป็นคนพิเศษสอนดีสอนเก่งขยันมีฝีมือหลายเรื่องนะคะ อาฉีดวัคซีนแล้ว อ่าป สี่ ค่ะป สี่ นี่เป็นสาวสวยย้ายมาใหม่หมาดหมาดเอกคณิตศาสตร์เราก็ฝากความหวังไว้กับคุณครูป สี่ คุณครูบีเรียกคุณครูบีนะคุณครูจิรนิตอันนี้เพิ่งย้ายมาจากนครพนมเนี่ย อ่าก็มาอยู่โรงเรียนเราเพราะฉะนั้นลูกใครอยู่ป สี่ ก็คณิตศาสตร์ต้องเก่งแน่นอนป ห้า ค่ะท่านรองสมชัยสายแก้วค่ะอันนี้เจ้าพ่อป ห้า เหมือนเดิม อันนี้ก็ถูกหวยสองแสนห้าเหมือนกันกับครูวัน <laughs> อ่ารางวัลที่สองห้าหมื่น <laughs> อ่าท่านรองถูกห้าหมื่นอันนี้ก็จับเอ่อท่านรองนี่อาจจะเป็นโต๊ะก็ได้นะเออโต๊ะอาจจะโต๊ะใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่าทั้งสองท่านนี่มีอะไรในใจอยู่แล้วล่ะครูวันกับท่านรองมีอะไรในใจว่าเกษียณพร้อมกันสองท่านนี้มีอะไร อ่าอยู่ในใจที่จะทำสิ่งดีๆให้กับโรงเรียนเราอยู่แล้วปีหน้าเกษียณนี่ท่านรองกับคุณครูวีรวรรณป หก ค่ะป หก ก็สาวสวยมีเอกภาษาอังกฤษ โสดโสดคุณครูนางคุณครูนางณัฐนิชานะคะก็ตามนี้นะคะ ก็ขอบคุณคณะครูทุกท่านค่ะเชิญค่ะ เชิญประธานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนคุณยายมณียาวโนภาสนะคะมอบทุนการศึกษาให้หลานยายยอยค่ะทั้งสองคนค่ะ อ่า อ่าอีกคนนึงอีกคนนึง อ่า อ่าอ่าขอบคุณค่ะอายายอยไปนั่งได้ป หกที่สอบโอเน็ตแล้วได้ผลคะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป น้องขวัญเป็นหนึ่งในนั้นทุนการศึกษาเพื่อให้น้องขวัญได้เป็นกำลังใจในการที่จะเรียนต่อและก็เป็นเด็กดีในอนาคตต่อไป
ปรบมือปรบมือ โอเค
เยอะมาก อ่าเป็นเด็กดีนะคะตั้งใจเรียนคุณครูจะเฝ้าดูความสำเร็จของหนูกับหลานไปนั่งข้างหลังเลยเยื้อนะคะประธานอสมมอบทุนการศึกษาให้หลานป้าพิมค่ะ เออ
เฮ้ย เก่ง
อีกหนึ่งคนค่ะอีกหนึ่งคนอ่ะป้าใสไปนั่งได้ อ่ะ
<laughs> รักแท้
สมชายสมชายเก่งมากเออ น่ารัก อ่าน่ารัก อ่ะแม่น้องรถเมย์มามอบทุนการศึกษา เออ เชิญท่านรองสมชัยสายแก้วค่ะมอบทุนการศึกษาให้น้อง น้องเอิร์ธ
โอเคค่ะ
เก่งมาก ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มอบทุนการตั้งใจของเด็กพี่คำเยียนมีน้ำใจมอบให้อีกหนึ่งร้อยบาท น่ารักค่ะ น่ารักมาก อย่าลืมนะคะ อย่าลืมผู้ใหญ่ใจดี เวลาเราได้ดีเราอย่าลืมบุญคุณเขา
สามแผ่นเด้อใส่ลูกเจ้าอยู่ใส่ อ่ะเดี๋ยวคุณยายจะถ่ายรูปเห็นไหมอันนี้อย่างไง
เออถ่ายแล้ว
อันนี้มีชุดมีเสื้อแล้วก็อย่างพร้อมกับเงินอีกหนึ่งร้อยสิบบาท
อันนี้ปสี่
ท่านผู้ปกครองคะปีนี้นะคะบิลบิลค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบโรงเรียนจะดำเนินการให้ในนามของ ร้านค้ามาให้โรงเรียนนะคะ
อันนี้ปหก
อาหารกลางวันเริ่มเปิดเทอมเลยนะคะท่านผู้ปกครอง โรงเรียนดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้อนุบาล อนุบาล
ขออนุญาตทำความเข้าใจนะคะ ค่าเครื่องแบบนะคะระดับอนุบาลงบประมาณสามร้อยนะคะเป็นค่าชุดหนึ่งร้อยบาทนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รับวันนี้นะคะ เป็นเงินสดกลับไปห้าสิบบาทนะคะส่วนระดับประถมนะคะ ค่าเครื่องแบบสามร้อยหกสิบนะคะตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกนะคะค่าหักค่าชุดกีฬาหนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ค่าประกันอุบัติเหตุหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ระดับ นะคะ